สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ ต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการ The Minimal Going Green นะครับ ตอนนี้ อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า อ่า Minimal เนี่ยจะรายการนี้จะมาบ่อยเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพิ่งปล่อยตอนที่ สิบสอง ไปนะครับ จริงๆแล้ว กะว่าจะ จะ จะพูดคุยเรื่องที่มัน ที่ ที่ผมได้ยินบ่อยๆ ช่วงนี้ผมไม่ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ เป็นเรื่องของคำว่า ความสุขครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นช่วงที่ผมเป็น keyword ที่เราได้ยินหรือว่าเราอยากจะได้ยิน เพราะไม่ว่าจะเป็นการฟังพอดแคสต์ก็ดี อ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้ไปพบปะกับผู้คนเนี่ย ผมมักจะได้ยินคำนี้ เหมือนสะกิดขึ้นมาระหว่างที่อยู่ในบทสนทนา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคำนี้มัน มันโผล่เข้ามาบ่อยจังเลยแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเรามีอะไรบางอย่างกับมันอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยอยากจะมาพูดคุยเรื่องนี้โดยที่ ก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะคุยเรื่องอะไร แต่เอาเป็นว่าก็จะมาพูดเรื่องต่างๆที่เราพบเจอมาแล้วกัน อย่างล่าสุดตอนล่าสุดที่บอกว่า อ่า ผมได้ไปคุยกับนักจิตวิทยาใช่ไหมครับ เขาก็บอกให้ฟังว่า อ๋อ ก็ เรื่องชีวิตอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ชีวิตเท่ากับที่อยากจะใช้อะไรเงี้ย มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ที่ ที่เราจะสามารถใช้ ใช้ได้อะไรเงี้ย จาก จากการที่เราอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยนะครับ มีคำหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะได้ยินจากพอดแคสต์รายการหนึ่งแหละ น่าจะเป็นรายการที่คุณหมอที่เกี่ยวกับ อ่า เรื่องของเป็นแบบ จะเรียกว่าไงดีอะ จิตเวชหรือ หรืออะไรอะ อัดเรื่อง เรื่องของเนี่ยครับ สุขภาพจิตเนี่ยครับ ท่านบอกว่า อ่า เคยถามเหมือนเป็นคนไข้คนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความสุขนี่แหละครับว่า มี อ่า ความสุขไหนที่ สามารถแบบว่าซื้อไม่ใช่ที่มีได้โดยไม่ต้องการโดยไม่ต้องใช้เงินไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ทำให้คนไข้รายนั้นเนี่ยกลับไปคิดมานานเลยอย่างเงี้ยครับ จน จนกระทั่งมีอาจจะเดือนสองเดือน กลับมาอีกทีนึงมาคุยกันเนี่ย คนไข้คนนี้ถึงแบบเออมาตอบคำถามนี้ ซึ่งคำถามก็เป็นคำถามพื้นๆที่คุณหมอถามไป แต่ว่าบางที ในช่วงนั้นเราอาจจะเหมือนว่า มันไม่มีอะไรนะฮะ แต่ว่าบางทีมันก็เป็นคำถามที่เป็นคำถามง่ายๆ แต่ว่า ผมก็ว่ามัน มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือน เหมือน ตอบยากอยู่นะว่า เอ๊ะ ความสุขบางทีเราชอบใช้เงินซื้อ ที่มันแบบเหมือนฉาบฉวยอะไรเงี้ยนะครับ อยากได้นั่นอยากได้นี่ไปซื้อของอะไรเงี้ย มันได้มาไวมากเลย แต่บางทีมันอยู่กับเรานานไหมอะ ความ ความรู้สึกว่าสิ่งที่เรา ได้จากการไปช้อปปิ้ง สิ่งที่เราได้จากการ ใช้เงินจับจ่ายนี่มันได้มา มา มัน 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 มันมีความสุขที่อยู่กับเราได้นานขนาดไหน แล้วก็มี คำพูดหนึ่งที่บอกว่า เงินเนี่ย ซื้อได้ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเป็นในเรื่องของ ประสบการณ์ เหมือน อาจจะไปเที่ยวอาจจะทำอะไรสักอย่างร่วมกันกับครอบครัวหรือคนที่เรารักหรือทำคนเดียวก็ได้นะครับ มันจะทำให้ความสุขที่มันฝังติดหรือประสบการณ์ที่มันติดมากับความสุขเนี่ยมันอยู่กับเราได้นานกว่าเหมือนถ้าลองเรานึกถึงการที่เราได้ไปเที่ยวสักที่นึง แล้ว เออมันมีความสุขเนาะ วันหนึ่งเราก็คงจะอาจจะผ่านไปนานไม่นานไม่รู้แหละ ผ่านไปแล้วก็เราอาจจะนึกถึงว่าอ๋อช่วงนั้นเรามีความสุขเออเรายังนึกถึงมันได้เนาะแต่ว่าถ้าถ้าเราจะแบบเปรียบเทียบแบบ ไปซื้อของชิ้นนึงมันออกมาใหม่อะเนาะ <laughs> เอาเอาเปรียบเทียบกัน เหมือนถ้าใครใช้ iPhone รุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับเราจะย้อนกลับไปไหมว่าอ๋อวันนึงเราซื้อ iPhone รุ่นนั้นแล้วแบบเออมีความสุขอืมผมว่าก็ก็อาจจะจะไม่อะนะ แล้วก็มีอีกอีกอีกคนนึงที่ผมไปเจอมานะครับพอดีผมเนี่ยไปไปเที่ยวงานที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เขาจัดงานหนึ่งเป็น อ่าเกี่ยวกับเหมือน เอ่อมันมีย่านเมืองเก่าของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็เอ่อทำเหมือนชุบชีวิตให้มันมีขึ้นมา <laughs> ทำเป็นอีเวนต์กิจกรรมอะไรต่างๆผมก็ลองไปไปเที่ยวดูนะก็ก็สนุกดีนะครับเป็น ขายของมีกิจกรรมดนตรี เอ่อ มีแต่เออแต่ว่าแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งที่ว่า เหมือน ฝนมันตกครับก็มันฤดูฝนอะเนาะ แล้วก็ผมก็ได้ไปเจอกับพี่คนนึงนะครับก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะ เหมือนจะรู้จักกันแต่ว่าก็ไม่ไม่เคยคุยกันสักทีหนึ่ง แล้วแล้วเขาก็เป็นเหมือนคนรู้จักของแบบเขาก็มามาแบบมาดื่มกาแฟด้วยกันของใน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 อีกวันหนึ่งนะครับ เขาก็เล่าให้ฟังอยู่นะว่า เขานี่เรียนเรียนจบ พวกเอ่อปวชปวสอะไรเงี้ยมาครับเรียนแบบว่า ช่างก่อสร้างอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วชีวิตเขาก็ หลังจบแล้วเนี่ยเขาก็แบบ บอกว่า เขาอาจจะเกือบจะได้เป็นนักร้องอะไรเงี้ยครับไปร้องเพลงตามจังหวัดต่างๆเนี่ยไปทัวร์ไปอะไรเงี้ยนะครับตามอาจจะเป็น สมัยก่อนเนาะยุคเก้าสิบอ่ะอาจจะเป็นแนวแบบร้านเหล้าตามผับอะไรเงี้ยครับ ตามสัญญาอะไรไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะ ไปตามเอ่อ ตามอะไรอ่ะ <laughs> ตามสิ่งที่สมควรจะไปก็คือไปเรียนนะครับไปเรียนแต่เขาก็เลือกที่จะไปเรียนรามก็อ๋อพี่จบรามเหรอครับแต่ผมก็แบบประมาณว่าทำเหมือนสนิทนะครับเพราะว่าเราก็จบรามเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วพี่ก็บอกว่าเออไปเรียนก็เหมือนว่ามันต้องทำงานอะไรไปด้วยก็ก็เลยไม่ไม่ไม่สำเร็จตรงนั้นนะครับพี่ก็บอกว่าเขาไปทำงานที่พันทิปครับคุณผู้ฟังเคยเคยนึกเกิดทันไหมยุคยุคพันทิปที่แบบว่า เอ่อเวลาเราเดินไปอย่างเงี้ยก็จะมีแบบของผิดกฎหมายเยอะหน่อยเนาะไม่ค่อยถูกลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับก็ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้เหมือนหลังจากพันทิปเนี่ยก็เห็นพี่เขาบอกว่าเขา ทำงานกับพวกคอมพิวเตอร์ทำอะไรงี้เยอะอะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายแล้วก็แบบมาทำงานโรงแรมอย่างเงี้ยทำมานานเลยนะครับ จนชีวิตเขาก็ยังเปลี่ยนอยู่นะครับเขาก็มาทำแบบ แบบเอ๊ะทำ ทำมานานแล้วนะจนไปอยู่ที่ชะอำด้วยหลายปีนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนี่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะทำให้เขาแบบมีความสุขบ้างเพราะว่าพอ พอทำงานเดิมๆนานๆไปเนาะมันก็เหมือนแบบว่าชีวิตคนเรามันก็จะแบบ ไม่ไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็เลยแบบนึกยังไงไม่รู้ ผมก็พยายามฟังแล้วจับใจความเนาะเขาพี่เขาก็แบบ มาชอบเรื่องการตัดผม ก็เลยแบบได้ไปเรียนเป็นคงเป็นคอร์สอะไรบ้างเขาบอกว่าพอรู้แล้วว่าตัวเองชอบตัดผมเนี่ย ก็ไปซื้อปัตเตอร์เลียนมาฝึกอะไรเงี้ยครับ เขาก็ทำเนาะก็อยู่กรุงเทพก็แต่ชีวิตก็มันเหมือนว่ามันวนลูปอะครับ ถ้าหลายๆคนที่เป็นคนต่างจังหวัดแล้วไปอยู่กรุงเทพมันก็จะนึกออกว่า เออทำงานเสร็จก็กลับมาห้องกว่าจะกลับมาห้องก็แบบดึกนะครับเพราะว่าการเดินทางการอะไรเงี้ยก็ลำบาก หรือ ตื่นเสร็จแล้วก็ต้องรีบเพื่อจะไปทำงานอะไรเงี้ยมันชีวิตวนลูปแกเขาก็เลยแบบว่าเออ ชีวิตมันจะมี ความสุขไหมเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่า บางทีการได้เงินอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขที่แบบนึงเนาะแต่ว่าถ้ามีความสุขแล้วมันอาจจะมีความเครียดเยอะเกินไป แล้วไอ้ไอ้ประเด็นของความสุขในชีวิตมันคืออะไรนะหรือการได้เงินมาเหรออะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยทำให้เขาตัดสินใจว่าอ๋อเดี๋ยวไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนพี่เขาเป็นคนจังหวัดไหนแต่พี่เขาพูดถึงจังหวัดอยู่สามจังหวัดที่อยู่ละแวกเดียวกัน ว่าชีวิตเขาก็วนเวียนอยู่สามจังหวัดนี้อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาตัดสินใจว่าจะจะมาเปิดเอ่อที่ตัดเขาเรียกอะไรครับร้านตัดผม ของพี่เขาที่เขาเปิดนะแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเขาเปิดเป็นแบบพรีเมียมอะไรเงี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าความพรีเมียมคืออะไร อาจจะมีประสบการณ์ที่ดีกว่าหรือเปล่าหรืออะไรยังไง เขาก็ได้รับคำแนะนำว่าถ้าอยากจะไปเปิดจังหวัดไหนให้เปิดที่จังหวัดที่มีห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าการที่จะเปิดในจังหวัดทั่วไปเนี่ย มันก็สุ่มเสี่ยงแต่ถ้าจังหวัดที่มีห้างแล้วเนี่ยเชื่อว่าพวกนักการตลาดหรือพวกที่เขา research ข้อมูลก่อนจะทำห้างเขา research ข้อมูลมาดีแล้วว่า พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่สามารถทำห้างได้แสดงว่าประชากรเนี่ย มีความสามารถ ในการที่จะ เอ่อซื้ออะไรเงี้ยได้นะครับผมก็เลยเขาก็เลยเอ่อมาเปิดที่จังหวัดนี้เนี่ยแล้วก็นั่นแหละครับ นั่นน่าจะเป็นชีวิตที่เขามี ความสุข แต่นอกเหนือจากความสุขที่ที่พี่เขาแบบเล่าให้ฟังว่า ผมพอผมฟังแล้วมันก็เหมือนเป็นแนวแนวปรัชญาอะไรนิดนึงเนาะว่าว่าเราจะทำอะไรให้มีความสุขแต่ดูจากลักษณะไลฟ์สไตล์ของพี่เขาแล้วเพราะว่าเมื่อคืนพี่เขาบอกว่าไปดื่มเหล้ามานะครับแล้วก็ อาจจะตื่นสายหน่อยแล้วก็นัดลูกค้าถ้าถ้าวันไหนรู้สึกรู้รู้ตัวว่าต้องไปดื่มเหล้า อาจจะ เกือบเช้าอาจจะต้องแบบนัดลูกค้าแบบตอน ตอนบ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็เปิดร้านบ้างนะครับ ชาวบ้านข้างบ้านจะได้ไม่สงสัย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะบอกว่าไง ถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องการดื่มกันอะไรเงี้ย มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ถ้าถามผมผมชอบไหมผมชอบนะครับ ผม ผมชอบอารมณ์ มัน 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 มันดูเหมือนเป็นสิ่งเสพติดเนาะ พอ พอเราได้ ได้ ได้ดื่มได้อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนว่าเราได้ผ่อนคลายขึ้น แล้วถ้า ถ้าบังเอิญว่าเราได้ดื่ม ดื่มคนเดียวก็ ก็ได้นะ จริงๆแล้ว ก็ได้อะเนาะ <laughs> แต่ถ้าได้ดื่มกับใครแล้ว ได้พูดคุยในช่วงที่มีบทสนทนาที่อาจจะมีคุณภาพนิดนึงนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆในชีวิต ผมก็บางครั้งผมจะชอบเป็นนะ บางทีเราก็ไม่เคยดื่มกับคนนี้หรอกนะครับ บางทีเราได้บังเอิญเป็นจังหวะที่ต้องได้พูดคุยกัน อย่างมีครั้งหนึ่งเนี่ย ผมก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าบางทีผมก็นั่งคุยกับชาวบ้านก็ได้เนาะ แบบเราก็นั่งดื่มไปเรื่อย ถ้า ถ้าแต่ในกรณีที่แบบว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรนะ เราถึงจะแบบทำอย่างนั้น ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะนั่งยาวจนถึงประมาณเกือบตีสองตีสามอะครับ แล้วก็คุย ผมก็นั่งฟังเขาพูด เราออกอาจจะออกไอเดียบ้าง เรื่องเรื่องของชีวิต เรื่องของ เอ่อ ปัญหาต่างๆอะไรเงี้ย มันก็นั่งเพลินดีนะ จังหวะที่เราคุยกันเนี่ยมันอาจจะได้อะไรบางอย่างที่แบบเหมือนแชร์อะไรเงี้ยครับ แต่พอสุดท้ายแล้ว วันรุ่งขึ้นมันก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ล่าสุดก็ได้มาคุยกับน้องคนหนึ่งเป็น อ่า มือ มือกีตาร์นะครับ แล้วก็ได้คุย คือประมาณว่าน้องเขาเพิ่ง เพิ่ง เพิ่ง เอ่อ เรียนจบอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมา มาอยู่บ้าน ซึ่งเป็น เป็นสิ่งที่ไม่น่ากลับมาเนาะ <laughs> ชีวิตการเป็นนักดนตรีถ้าจะกลับมาอยู่บ้านแบบจังหวัดเล็กๆเงี้ย มันก็ไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่เนี่ย ก็เขาก็คุยกันไปนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน จนสุดท้ายเรารู้สึกว่าบทสนทนามันเริ่มลึกขึ้นลึกขึ้น เวลาก็ดึกขึ้นดึกขึ้น แต่ว่าวันนั้นอาจจะไม่ ไม่ถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็ผมก็ฟังอ่ะ ถ้าผมสังเกตตัวเองว่าเหมือนผมเนี่ยจะเป็น เป็นผู้ฟังที่ดีนะ เกินไป สำคัญ จำเป็นหรือเปล่า หรือว่าการฟังเป็นความสุขของเราหรือเปล่า เนี่ย มันก็ถามว่าผมมีความสุขไหม ถ้าผมได้ฟังคนอื่นเนี่ย ผมก็ ก็โอเคนะ ได้ ได้ ได้ฟังคนอื่น ได้พูด ได้คุย ได้ บางทีคนเรามัน มันไม่มีโอกาสที่จะได้พูดสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดนะครับ เหมือนความคิดบางอย่างเนี่ย มันมีอยู่ในหัว แต่มันก็อยู่กับเราไง เราจะพูดสิ่งที่เราแบบใฝ่ฝันกับใครได้บ้างอ่ะ ซึ่งบางทีบังเอิญคนอย่างผมเนี่ย จะไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นแนวๆว่าเป็นอาจจะรู้จักกัน อาจจะแบบเจอหน้ากัน แต่ แต่ยังอยู่ในลักษณะของคนแปลกหน้าอยู่ เราไม่ได้สนิทกัน จังหวะหนึ่งบวกกับแอลกอฮอล์เนี่ย มัน <laughs> มันอาจจะช่วยให้คนเราแน่นอนครับ มัน ทำให้คนกล้าขึ้นที่จะทำอะไรบางอย่าง อันนี้หมายถึงเรื่องการพูดคุยเนาะ เช่นกันในการพูดคุยอาจจะทำให้เราสามารถเปิดใจบางสิ่งบางอย่างกับคนที่เราไม่ได้อะไรด้วยเลยได้อะไรเงี้ย ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการบำบัดเนาะ <laughs> น่าอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราสามารถทำได้ในจังหวะนั้นนะครับ เนี่ยผมก็พูดถึงแต่คนอื่นใช่ไหม เอางี้เดี๋ยวลองมาสำรวจตัวเองสิเนี่ยว่าเอ๊ะแล้วความสุขความสุขของตัวเอง ความสุขของผมคืออะไร อย่างที่บอกครับ มันเป็นสิ่งที่ตอบยากมาก ถ้าใจจริงแล้วเนี่ยผม อ่าอย่างน้อยผมก็เป็นอาชีพที่ผมทำปัจจุบันก็ ก็เป็นครูเนาะ แล้วก็ชอบชอบร้องเพลงด้วย มันก็เป็นสิ่งทั้งทั้งสองอย่างที่ทำควบคู่กันไปบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นครูเนาะ ร้องเพลงก็ปะปะปายมีงานบ้างไม่มีงานบ้างไม่ได้ร้องประจำนะครับ มันก็เป็นความสุขทั้งสองอย่าง ถ้าพูดถึงความสุขในแง่ของการเป็นครูก็คือ การที่เราได้เหมือน เหมือนให้ในสิ่งที่ เอ่อนักเรียนเขาอยากได้อะเนาะ หรือบางทีก็ไม่อยากได้แต่พยายามให้ยัดเยียด <laughs> อะไรเงี้ย ก็เป็นความสุขหนึ่ง นอกจากนั้น เอ่อ บางทีผมเนี่ยชอบอยู่ในในแวดวงดนตรีใช่ไหมครับ ก็พานักเรียนอะไรเงี้ย เอ่อ ไปเล่นดนตรีช่วงที่ผ่านมาเนาะ เทอมที่ผ่านมา แต่ตอนเนี้ยนักเรียนของผมก็แบบค่อนข้างจะ แยกย้ายไปเติบโต เพราะว่าก็เรียนจบแล้วก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะ พอพอมองย้อนกลับไปจุดนั้นที่แบบว่าพานักเรียนไป แต่ว่าก็ต้องลำบากตัวเองกันนะ ตลอดเวลาเราก็บ่นให้มันนะ แบบ เฮ้ย ทำไมไม่มาเก็บของ ทำไมนู่นนี่ ทำไมเยอะมาก ทำไมไม่ตรงเวลา บลาบลาบลา แต่พอเรามองย้อนกลับไปมันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งที่ มันไม่ได้ตังค์อ่ะ นักเรียนได้ตังค์อยู่เวลาไปเปิดหมวกหรือไปเล่นอะไรเงี้ย เราแต่เราเนี่ยก็เป็นฝ่ายเสียตังค์ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าไหนจะค่านู่นนี่นั่น ค่านู่นค่านี่ ค่าน้ำมัน ค่าอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง เราก็มองว่าอ๋อ มันก็เป็นเงินที่เราได้มาทุกเดือนแหละ เงิน เงินหลวง แล้วก็ใช้เงินหลวงนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะเข้าเนื้อบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่เราได้ทำ ทำให้ นักเรียนเราได้มีประสบการณ์นะครับ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่มีหรอก และไม่สามารถสร้างประสบการณ์นี้ให้กับทุกคนได้ ต้องยอมรับนะครับ ไม่ใช่ว่า มันเป็น มัน มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ชะตาชีวิตที่มันต้องมาเจอกัน <laughs> ระหว่างผมกับนักเรียนที่ชอบดนตรีชอบร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยครับ มันก็ ผมก็ถือว่าเป็นจุดจุดหนึ่งนะที่ทำให้เหมือน ให้เขาสามารถไปต่อยอดชีวิตของเขาได้ เช่นการเล่นดนตรีก็ดี การไปได้ดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เคยพาเขาไปครั้งนึง และหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ ไม่ค่อยได้ไปด้วยกันหรอก แต่เราก็มองเห็นว่า อ๋อ หลายคนที่ ที่เราเคยพาไป เขาก็ไปดูเองนะ เราก็เออโอเคนะ เพราะว่ามันเหมือน ทำเหมือนเราได้สร้างประสบการณ์บางอย่าง เพื่อให้เขาไปพบประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีขึ้น โดยที่อาจจะไม่มีเราอะเนาะ ไอ้พูดเหมือน <laughs> พูดเหมือนเศร้า ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงการ การร้องเพลงก็ถือว่าเป็นความสุขไหม ความสุขนะครับ ถ้าได้ร้องผมก็มีความสุข ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงถึงแม้ว่าจะตื่นเต้น ถึงแม้ว่า เอ้ย ก็กลัวว่าตัวเองจะทำได้ดีหรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่ว่าพอทุกอย่างแล้วประสบ อ่า ผสมกัน perform อะไรเสร็จแล้วมันก็เป็น เป็นสิ่งที่แบบ เออ มีความสุขที่ได้ทำ อย่างน้อยก็ได้รู้สึกว่าได้ ได้ เอ่อ ยังคง ยึดติด ไม่ใช่ ยังคงเอาความฝันของตัวเอง อยู่ในชีวิต ปัจจุบันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้ทิ้งไปเลยซะทีเดียวนะครับ เพราะผมชีวิตผมก็มีแค่เนี้ยครับ ความฝันก็มีแค่ร้องเพลงดนตรีอะไรเงี้ยเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นความสุขอย่างนึง ซึ่งบางทีเวลาเราเราไปไปร้องเพลงบางงานก็ไม่ได้ตังค์นะ บางทีเราก็ขอไปร้องเอง แต่ถามว่า อย่างที่บอกครับ ความสุขมันไม่ใช่แค่เงินเนี่ย แต่ว่าถามว่าเงินมันดีไหมถ้าได้อะไรเงี้ย มันก็ดี ก็อยากได้ ก็อยากให้หลายๆคน treat เราแบบว่า หรือ treat ทุกคนที่เป็นนักเล่นดนตรีอะไรเงี้ย treat ให้แบบว่า เหมาะสมอะไรเงี้ย แต่หลายอย่างก็ต้องเข้าใจว่าถ้าเราอยู่ในจังหวัดเล็กๆ มัน มันก็เป็นอะไรที่แบบ บางทีคนเขามองไม่ถึงอะไรเงี้ย ความคิดหรือว่า การมองภาพแบบใหญ่ๆ อาจจะแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เนาะ ก็บางอย่างบางทีเราก็ขอไปเล่นร้านเขาฟรีอะไรเงี้ย <laughs> เพราะเราอยากเล่น มันก็เป็นความสุขไงครับ นั่นแหละ ถึงแม้ว่าเป็นความสุขที่แบบว่า ค่อนข้างจะ ถ้าใช้คำว่าเสียสละตัวเองก็ ก็ใช้คำเวอร์เกินไปนะ ก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วกัน ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้แบบไปเดือดร้อนใคร เราทำแล้วเราแบบเออสบาย ณ ณ จุดนั้นมันก็โอเคนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณผู้ฟัง คิดว่าความสุขของคุณผู้ฟัง มันเป็นยังไงนะครับ มันต้องใช้ เงินซื้อเท่านั้นหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่ ทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับ อย่างที่คุณหมอท่านนั้นได้ได้บอกได้ถามมานะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วแหละว่าเราจะหายังไงนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าบางทีถ้าคนเราไม่สามารถหาความสุขในชีวิตได้เลยอย่างเงี้ย ก็คงจะแย่นะครับ ผมก็คงจะได้ได้แค่เป็นกำลังใจให้เนาะ ให้ทุกคนว่าเออ อย่างน้อยให้มีความสุขแล้วกัน ถ้ามันมันยากจริงๆก็ใช้เงินซื้ออะไรเงี้ย แต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าการใช้เงินซื้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉาบฉวยมันมาแล้วมันไปแล้วมันก็ มันวนลูปเหมือนกันนะ มันไม่จบสิ้นนาที เราก็ต้องพยายามหาอะไรที่มันแบบ เอ่อ จะบอกว่ายั่งยืนก็เป็นคำศัพท์ที่ดู ดูแก่ไปไหมอะ <laughs> นะครับ นั่นแหละก็หาอะไรที่มันพอเหมาะกับตัวเองนะผมว่า แต่ว่าหลายๆ หลายๆที่เราก็ทำอะไรที่เกินเลยนะ เหมือนอ่ะอย่างนี้ ช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมาแบบประมาณอ่ะช่วงปีที่ผ่านมาแล้วกัน ความสุขอย่างหนึ่งของผมคือการไปดูคอนเสิร์ตครับคุณผู้ฟัง แล้วคอนเสิร์ตแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตั๋วนะครับ อาจจะแบบ ระดับพันสองพัน สามพันสี่พันห้าพันอะไรก็ว่าไปใช่ไหมมันไม่ใช่แค่นั้นมันจะมีค่าเดินทางค่าที่พักค่า อืมจะบอกว่าค่าเครื่องดื่มก็ค่าเครื่องดื่มในในคอนเสิร์ตนี่ก็ค่อนข้างจะแพงด้วยซ้ำไปอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นคอนเสิร์ต เอ้ยไม่ใช่ก็เป็นความสุขจากการดูคอนเสิร์ตที่ใช้เงินซื้อ แต่การใช้เงินซื้อมันก็เป็นการซื้อประสบการณ์อยู่นะ เพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตแต่ละคอนเสิร์ตที่เราไปดูเนี่ยประสบการณ์มันต่างกัน บางคอนเสิร์ตเป็นประสบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแบบเออ เขาแบบจัดการแสดงทุกอย่างแบบดีแบบอลังการเวอร์อะไรเงี้ยครับบางคอนเสิร์ตก็แบบง่ายๆ simple แต่ว่า มันก็มอบความสุขให้เราไม่ไม่ต่างกันเลย มันก็แล้วแต่เนาะแต่ถามว่าความสุขแบบนั้นมันมันผ่านมาแล้วผ่านไปไหมก็ผ่านไปแต่ว่าเราก็ยัง พยายามจะนึกถึงมันอยู่นะว่าอ๋อครั้งหนึ่งเราก็ก็ไปเนาะ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมี อาจสิบปียี่สิบปีข้างหน้าอาจจะมีรุ่น น้องเขามาถามว่า สมัยก่อนศิลปินคนนี้มาพี่เคยไปไหมผมอยากไปมากเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบได้ได้เอาย้อนเอาประสบการณ์เหล่านั้นขึ้นมาเล่าขึ้นมาเล่นขึ้นมาแบบทบทวนความจำซึ่งตอนนั้นความจำจะเลอะเลือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ว่าในอนาคตเราจะไปพบเจอกับใครเราจะไปอยู่ในสถานการณ์ยังไงเราจะ ไม่รู้สินะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตเอาก็เอาเป็นว่าขอให้ ชีวิตผมเองเนี่ยนะครับผมจะอวยพรให้ชีวิตคุณผู้ฟังก็ มันก็เป็นเรื่องของคุณผู้ฟังเนาะไม่อวยพรแล้วกันขอให้ชีวิตผมเองเนี่ย ได้พบกับความสุขที่ผมต้องการไปเรื่อยๆคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกัน วันนี้ลาไปอย่างนี้เลยครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ